เออทำหน้าทำหน้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกสก็ได้มาเดินเล่นนะคะ ที่แถวแถวทิวลิปสแควร์อ้อมน้อยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีทั้งส่วนคอนโดมิเนียมนะคะ แล้วก็เป็นส่วน shopping mall นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเกสจะมาเดินในส่วนของ shopping mall นะคะ แต่ว่าในวันนี้ที่เกสมาเนี่ยเหมือนเขายังสร้างไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าบักกุ๊ดเต๋อินเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยมากเลย ไปดูกันดีกว่าว่าจะน่ากินขนาดไหนนะคะ ตามมาเลย ตอนนี้นะคะเก๊กกำลังจะเดินไปที่ร้านบักกุ๊ดเต๋อินเตอร์แล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศร้านค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะเนี่ย แล้วก็อาหารเนี่ยราคาไม่แพงมากนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้เป็นเมนูหน้าร้านนั่นเองค่ะ เขามีอาหารตามสั่งทั่วไปด้วยนะคะ ภายในร้านนะคะก็ตกแต่งสวยงาม <laughs> ตรงตามคอนเซปต์นะคะ คือเกดไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะว่าร้านเขาเนี่ยชื่อของแต่ละสาขาเนี่ยเขาจะชื่อว่า 80 หมดเลยนะคะ เขาจะมีทั้งร้านกาแฟ ร้านสเต็กนะคะ แล้วก็ร้านบักกุเต๋แล้วก็ที่สำคัญมีร้านนวดด้วย โอ้โห ตรงนี้นะเกดชอบมากๆเลยนะ มาดูเมนูกันดีกว่าค่ะ ที่แน่ๆนะคะ เกดสั่งบักกุเตอินเตอร์แน่นอนนะคะ 1 ถ้วย แล้วก็จะสั่งเป็นข้าวราดแกงอีก 1 อย่างนะคะ ไปดูดีกว่าว่าเกดจะสั่งอะไรนะคะ บักกุเตอินเตอร์เนี่ยจะมีตั้งแต่ราคา 150 ไปจนถึง 2,000 เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถสั่งเมนูเสริมได้เพิ่มเติมด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเพิ่มน้ำซุปไข่หรือว่าเต้าหู้หรือว่าอะไรเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกนะคะ แล้วเราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยค่ะ โอ้โห เลิศมากเลย ที่สำคัญนะคะ พอหลังจากที่เกดอิ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย เกดจะต้องไปกินกาแฟ แล้วก็ไปต่อด้วยที่ร้านนวดข้างๆกันนี่เลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเมนูบักกุเตจะน่ากินขนาดไหน วู้ฮู้ อย่างแรกนะคะที่ร้านนำมาเสิร์ฟให้เรานั่นก็คือชาร้อนนั่นเองค่ะ เขาจะเสิร์ฟบริการให้กับทุกโต๊ะเลยนะคะ ซึ่งเป็นบริการรอเพื่อที่จะรอบักกุเตมาเสิร์ฟนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกน้ำจิ้มอะไรต่างๆด้วยค่ะ โอ้โห น่ากินแล้ว แล้วก็เมนูเครื่องเคียงที่เกจะเอามาใส่ในบักกุเตเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีฟองเต้าหู้ไข่ไก่เห็ดเข็มทองค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ อาหารจานแรกที่มาเสิร์ฟของเกสนะคะ เป็นอาหารพื้นๆมาก กะเพราเนื้อไข่ดาวนั่นเอง <laughs> เมนูจานหลักมาแล้วว้าวอันนี้เนี่ยเกสสั่งเป็นบักกุเตราคา 150 บาทนะคะ หรือว่าไว้ทานคนเดียวแต่เกสว่าถ้วยเนี้ยทาน2คนได้เลยนะ มันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลย โอ้โหโห ควันบังกล้อง มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ ที่เราสั่งเพิ่มมานะคะ เช่นฟองเต้าหู้เส้นอะไรพวกนี้นะคะ ไข่ไก่ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบใส่นะคะ ความร้อนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเดือดแล้ว ใส่ไปเลย ฟองเต้าหู้ค่ะ อันแรกนะคะที่เกสใส่ลงไปค่ะ ส่วนอย่างที่สองเนี่ยเกสใส่เป็นเส้นหมี่นั่นเอง อู้หูหิวแล้วหิวแล้ว โอเค เดี๋ยวรอเกสใส่สักครู่มาแล้วมาแล้ว อันต่อไปนะคะ เป็นเห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดเข็มทอง และเกดก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่อยากมาทานที่ร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาทานที่นี่ครั้งแรกนะคะ ได้รับส่วนลดไปเลย 20% แล้วก็ต้องบอกด้วยนะว่ามาจาก Progress89 ค่ะ เย้ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหลังจากอิ่มแล้วจะขนาดไหน โอ้โห เห็นไหม เกลี้ยง เกลี้ยง เราจะไปที่ร้านกาแฟกันต่อเลยนะคะ ร้านกาแฟที่นี่ก็อยู่ติดๆกันเลยนะคะ แค่เดินไปฝั่งตรงข้ามเท่านั้นเองนะคะ คอนเซปต์เขาก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ชื่อร้านว่า 80 นั่นเอง หรือว่าอันนี้เป็น 80 Coffee นั่นเองนะคะ ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยค่ะ เกดคิดว่าภายในร้านเนี่ยเขาจัดให้ดูแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยๆนะคะ ใครที่ไปเดินช้อปปิ้งรอบๆแล้วรู้สึกเมื่อยหรือว่าเหนื่อยเนี่ยมานั่งเล่นหรือว่ามานั่งรอที่ร้านนี้แก้เมื่อยก็ได้นะคะ แอร์ก็เย็นด้วยแหละบอกเลย หลังจากที่ทานกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกดก็จะไปนวดกันต่อเลย ไปเลย นี่ชื่อร้านนวดนะคะ ก็ชื่อร้าน 80 เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็น 80 นวดไทยนั่นเองนะคะ ภายในร้านเนี่ยตกแต่งสวยงาม น่านอนมากๆเลย <laughs> อันนี้คือบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ เดี๋ยวเตรียมพร้อมที่จะโดนนวดแล้วนะคะ ดูจากหน้าซะก่อน โอ้โห พร้อมมาก จัดไปค่ะ เกรซเลือกที่จะเป็นนวดฝ่าเท้านะคะ หรือว่าเป็นนวดเท้านั่นเองนะคะ ในคอร์สของเขาเนี่ยจะมีนวดเท้าเสร็จปุ๊บก็จะมีนวดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สนวดตัวค่ะ ซึ่ง เกรซเอาแค่นวดเท้าก็พอค่ะ แล้วก็ หลับสบายเพลินๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะนวดนะคะ เขาจะมีการล้างเท้าก่อนด้วยค่ะ ราคาที่นวดฝ่าเท้านะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ย 300 บาทนะคะ ส่วน 2 ชั่วโมงเนี่ยเหลือแค่ 500 บาทเองด้วย ส่วนนวดตัวเนี่ยก็ราคาเท่ากับนวดฝ่าเท้านะคะ แล้วก็นวดคอบ่าไหล่เนี่ยครึ่งชั่วโมง 200 บาทเท่านั้นเอง ที่นี่เนี่ยมีนวดอโรมาด้วยกิ๊บบอกเลย ราคา 800 บาทเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่เรานวดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยมีบริการชาร้อนให้เราดื่มผ่อนคลายก่อนกลับบ้านด้วยค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปแจ้งว่าดูมาจากช่อง Progress89 นะคะ มานวดที่นี่เนี่ยนวดแค่1คนแถมฟรีอีก1คน หรือว่านวด1ชั่วโมงแถมฟรี1ชั่วโมงไปเลยค่ะ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย